ก็ตำรวจนั่นแหละ นะตำรวจที่เขาดูแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของผู้บังคับบัญชา แบบที่ทนายตั้มบอกนะ ตำรวจทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ผิดหรอกมันผิดตรงที่ว่าผู้นำหน่วย นะอย่างที่บอกนะ ใครที่มันเป็นหัวหน้าหน่วยผู้บัญชาการผู้บังคับการพวกนี้ เอาองค์กรไปหากินหาแดกที่ตั้มบอก เอาองค์กรไปหาแดกตำรวจส่วนใหญ่แม่งไม่ได้ร่ำรวยหรอก นะครับไม่ได้ร่ำรวยนะตำรวจส่วนใหญ่คนรวยเนี่ยแม่งคือผู้การผู้บัญชาการผู้บังคับการ นะครับพวกนี้รวยอย่างสอทเนี่ยรวยชิบหายเลย บางคนนี่แม่งกลัวการตรวจสอบนะหนักเลยนะนี่ผมจะเล่าให้ฟังตำรวจเขาเล่าให้ฟัง มีคนระดับใหญ่ๆระดับผู้บัญชาการบางคนสอทเขาบอกว่าอะไร กลัวการตรวจสอบกลัวโดนฟอกเงิน แม่งสร้างภัตตาคารมูลค่าเป็นร้อยล้านแม่งทุบทิ้งหมดเลยนะนี่ข่าวลือนะ ข่าวลือที่ผมได้มาจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจแม่งกลัวการตรวจสอบทุบภัตตาคารมูลค่าเป็นร้อยล้านทิ้งเลยอ่ะ ลองไปเช็คดูสินะเป็นตำรวจคนหนึ่งของสอทเขาบอกยศใหญ่เนี่ย ระดับนายพลเลยนี่เรื่องจริงตำรวจก็เล่าให้ฟังอ่ะ โอ้โหแม่งกลัวจนขนาดทุบทิ้งอ่ะ ตอนนี้แม่งผวาหลายๆคนแม่งไม่ออกสื่อออกข่าวเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แม่งเป็นคนชอบออกสื่อออกข่าว นะเพราะฉะนั้น การเปิดโปงอะไรต่างๆของทนายตั้มเนี่ยในครั้งนี้ ผมว่าก็เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่เกิดการตื่นตัว18อาชีพ นะตั้งแต่ขายโรตีแม่งยังโดนเก็บเงินเนี่ยนี่ก็เรื่องจริงอีก นะทนายตั้มแถลงปุ๊บ มีแม่ค้าพ่อค้าจากตลาดไทยโทรมาแถวๆท้องที่สภ.คลองหลวงเขาบอกว่าอะไร อาจารย์เนครับเรื่องจริงครับ แม่งเรื่องจริงแล้วก็ไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้ไอ้พวกที่เป็นไอ้อาบังทั้งหลายปล่อยเงินกู้อ่ะ มันขับรถสวนกับตำรวจตำรวจก็จำหน้าได้เลย ไม่จับหรอกทั้งๆที่เป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า สิ่งที่ตั้มเขาแถลงมาเนี่ยสังคมได้ประโยชน์ นะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่า ไอ้ตั้มมันจะทำเพื่อตัวเองเพื่อหาแสง หรือทำเพื่อโจ๊กอะไรผมว่าแม่งไม่เป็นสาระ นะขอให้สังคมแม่งได้ประโยชน์พอ คนบางคนก็บอกว่าไม่เชื่อว่าไอ้ตั้มทำเพื่อชาติก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจแล้วสังคมได้ประโยชน์พอแล้วสิ่งที่เขาเปิดมานะเขาสนิทกับโจ๊ก นะเขาจะทำเพื่อโจ๊กแม่งก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรส่วนโจ๊กถ้าทำผิดมันก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ นะ ถ้าไม่ได้ทำผิดโจ๊กก็ไม่ติดคุก นะ ตั้มทำเพื่อโจ๊กสมมตินะเป็นตัวแทนสมมตินะแต่ถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์นะ สามารถดำเนินคดีกับตำรวจได้ผมว่าก็โอเคนะมันจะทำเพื่อใครก็ช่างแม่งแต่ว่าสังคมได้ประโยชน์ นะครับแล้วเนี่ยวันแล้วก็ เรื่องอะไรสภาทนาย เมื่อเช้าผมดูข่าว นายกสภาทนายไปรับเรื่องจากสมาคมข่าวอะไรไม่รู้นะครับก็ไปร้องเรียนกรณีทนายตั้ม ผมอยากจะกราบเรียนท่านนายกสภาทนายความนะครับว่ากรณีทนายตั้มเนี่ย นะเรื่องการดำเนินคดีมารยาทหรือมัญญาตเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านเนี่ย นะมองในแง่ของสิ่งที่ทนายตั้ม ทำ มากกว่าจะไปเน้นเรื่องการดำเนินคดีมัญญาตทนายความ นะเพราะว่าสิ่งที่ทนายตั้มเขาทำเนี่ยมันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงชีวิต เสรีภาพ ในการเปิดโปงขบวนการต่างๆคนใหญ่คนโตขนาดนี้ผมว่าอยากให้ท่านนายกนะครับ เน้นเรื่องประโยชน์ที่เขาทำดีกว่าโอ้ยอย่าไป นะพอเขาไปตรวจสอบไอ้สมาคมนักข่าว นะเขามีเส้นทางเงินไปยังอดีตอุปนายกนะชื่อย่อวอแหวนซึ่งชื่อเต็มผมก็รู้ นะหนังสือพิมพ์อะไรก็ผมก็รู้ นะหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช่ภาษาไทยอะนะภาษาอังกฤษผมรู้หมดอะชื่อนามสกุลและไอ้คนนี้รับมากี่ครั้งผมก็รู้ไอ้วอแหวนที่ทนายตั้มพูดน่ะ เรื่องจริง ผมรับรองให้ตั้มเลยเรื่องจริง เรื่องจริง นะ บอกตั้มเลยพี่ไปตรวจสอบมาแล้ว เรื่องจริง ไอ้คนเนี้ยอุปนายกวอแหวนอะไรเนี่ยอดีตเนี่ยเรื่องจริง หนังสือพิมพ์ที่ไม่ได้ตีภาษาไทยหนังสือพิมพ์ภาษาต่างด้าวภาษาอังกฤษน่ะเรื่องจริงผมเช็คมาหมดแล้ว และที่ทนายตั้มแฉมันยังไม่หมดนะ มันยังมีนักข่าวเนี่ย สถานีโทรทัศน์สำนักข่าวที่รับเงินจาก บรรดาบิ๊กตำรวจอีกหลายคน นะครับเยอะแยะไปบางคนเนี่ยรับเงินไปจน โดน บรรดานายพลทั้งหลายที่เป็นเรื่องมีคดีฟอกเงินอะไรกันเนี่ย นะโดนเขาจับได้ต้องลาออกจากสถานีโทรทัศน์หลายคน นักข่าวที่รับเงินจากไอ้พวกเจ้าของบ่อนก็มีเว็บพนันก็มี นักข่าวบางคนที่ไปทำเว็บก็มีจะให้บอกไหมนะผมก็รู้แต่ผมก็ไม่อยากจะไปแกว่งปากไปหาตีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายตั้มเขาบอกไอ้อดีตอุปนายกวอแหวนนี่ผมก็รู้ไง ชื่อนามสกุล ผมก็รู้หมด นะตรวจสอบมาเนี่ยไปตรวจข่าวที่ทนายตั้มพูดแม่งก็เรื่องจริงและผมก็เห็นว่าไอ้นายกสมาคมนักข่าวนี่ก็ไปร้องสภาทนายทำไมแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะ นะ ผมก็ไม่รู้จะไปร้องทำไม แล้วก็ทำนองเหมือนจะไปตรวจสอบมัญญาทนายความทนายตั้มผมไม่เห็นด้วยนะฝากทนายกด้วยนะครับ นะ การที่มาทนายตั้มไปแฉไปเปิดโปงอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะดำเนินคดีมันยากนะมันจะกลายเป็นว่าจะทำให้อาชีพทนายความเนี่ยซึ่งมีความรู้ทางกฎหมายเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพดุงความยุติธรรมเนี่ย ในการที่เขาจะออกมาเรียกร้องอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์สังคมเนี่ยไม่จะกลายเป็นผิดมารยาทไปหมด นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากนะครับสภาทนายยังไม่ต้องไปตรวจสอบมันยากเขาหรอกปล่อยให้เขาแฉเต็มที่ นะไม่ต้องไปตรวจสอบมันยากทนายตั้มหรอก นะครับ นะผมทราบข่าวมาว่าสมาคมนักข่าวกับสภาทนายเนี่ยก็มี MOU กันอยู่นี่ นะ นะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าล่ะ นะก็อย่าไปเล่นทนายตั้มเลย ดูผลลัพธ์ดีกว่า ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเรื่องจริงไหมถ้าตั้มมันเอาเอกสารปลอมเอาเอกสารเท็จมาใส่ร้ายกันนะแม่งก็ติดคุก มันมีกฎหมายหมิ่นประมาทพรบคอมพรบข้อมูลส่วนบุคคลโอ้โหแล้วพรบข้อมูลส่วนบุคคลไปดูโทษจำคุกแม่งเนี่ย นะปรับตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ1 ล้าน 5 ล้านจำคุกอะไรมีพรบข้อมูลส่วนบุคคลหมดตัวนะ นายตั้มอ่ะถ้ามุติมันทำชั่วทำเลวอ่ะ ผมว่ามันไม่กล้านะลูกเมียมันก็มี ไม่มีความจำเป็นต้องไปอะไรขนาดนั้นผมจึงเชื่อว่าข้อมูลมันก็น่าสนใจส่วน มันจะเป็นจริงทั้งหมดหรืออะไรต่างๆนี่ก็ต้องไปตรวจสอบกันไปแล้วก็เร่งๆทำหน่อยนะมันสืบไม่ยากละไอ้เส้นทางเงินอะไรเนี่ย นะครับ นะครับเพราะนั้นก็สภาทนายก็อย่าไปเล่นมันญาติอะไรตั้มเลย นะ มันอุตส่าห์มาเปิดเสียงส้นตีนเสียงอะไรต่างๆสร้างศัตรูอะไรจะไปหมด ก่อนที่แถลงข่าวก็ยังมาเชิญผมเลยผมยังไม่เอาแล้วครับนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ข้อมูลก็ได้มายังไงก็ทนายตั้มก็จัดการเขาเองก็ว่ากันไปมันเสี่ยง นะครับเพราะนั้นเพราะว่าถ้าเกิดทนายตั้มทำผิดก็ติดคุก แต่ถ้าทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมสังคมก็ได้ประโยชน์ชีวิตแม่งก็มีอยู่แค่นี้นะ ก็ดูกันต่อไปว่าเขาจะแฉจะอะไรยังไง นะครับอันนี้ก็ว่ากันตรงไปตรงมานะ แล้วผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการหาพยานหลักฐาน นะให้ทนายตั้มนะ ผมก็ในฐานะเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเป็นรุ่นพี่นะครับ ก็ให้กำลังใจถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่มึงเสือกไปเอาของปลอมมามึงก็ติดคุกไปเลยตั้มนะ กูก็ไม่รู้จะช่วยอะไรมึงแล้วคันนี้นะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าเขาน่าจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เดินหน้าต่อไปไม่ใช่มึงเอาเอกสารไปยื่นแล้วสักพักมึงก็หายหัวไปฝรั่งเศสอะไรเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องดำเนินคดีต่อไป นะ การดำเนินคดีกับคนใหญ่คนโตในบ้านในเมืองตำรวจเนี่ย นะเราไปสาดกระสุนแบบนั้นมันไปทุบหม้อข้าวเขาเนี่ย สวยภาคหนึ่งภาคสองสวยกองปราบสวยอะไรต่างๆเนี่ยเราไปทุบหม้อข้าวเขาเนี่ย ตำรวจ จำนวนมากแม่งก็ต้องไม่พอใจทนายตั้มอยู่แล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นงานนี้ก็คุณต้องทำใจได้ นะครับว่าศัตรูคุณนี่แม่งบานเลยตำรวจนะแต่ถ้าคุณทำความดีสังคมก็จะเห็นเอง นะแต่ถ้าเกิดว่ามาเปิดเสร็จแล้วก็เงียบไปแล้วก็ไปตบทรัพย์อันนี้ก็จบเลย นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ นะครับ แหล่งข่าวที่ผมได้เกี่ยวกับการดำเนินคดีกับ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊กที่สน.เตาปูนนะครับแหล่งข่าวล่าสุดที่ผมได้ทราบมา ก็ประมาณอาทิตย์หน้า <coughs> ประมาณอาทิตย์หน้าหลังจากวันที่1 เมษายนซึ่งเป็นการนัด ให้มาพบพนักงานสอบสวนเป็นครั้งสุดท้ายก็คือครั้งที่3นะซึ่งมีการออกหมายเรียกทั้ง เอาหมายไปส่งทั้งส่งทางไปรษณีย์อะไรต่างๆเนี่ยพอหลังจากวันที่1 เมษายนเนี่ยที่จะถึงเนี่ย นะครับ แหล่งข่าวที่ผมได้รับมานะ ก็เป็นแหล่งข่าวว5นะไม่ใช่จากตำรวจแล้วกันเอาจากไหนก็ได้แล้วแต่แหล่งข่าวว่าพนักงานสอบสวนก็เตรียมร่างคำร้องเพื่อจะขอออกหมายจับ บิ๊กโจ๊กถ้าในกรณีถ้าเกิด พี่โจ๊กไม่มามอบตัวนะฮะแหล่งข่าวเขาบอกว่าเป็นการให้โอกาสครั้งสุดท้ายออกหมายเรียกถึง3ครั้งประชาชนทั่วไปเอาแค่2ครั้งแต่บิ๊กโจ๊กให้ถึง3ครั้ง ให้ถึง3ครั้ง นะก็จะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับส่วนพี่โจ๊กเนี่ยจะเข้ามอบตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ท่าน <coughs> ได้ข่าวว่าวันที่1นี่บิ๊กโจ๊กน่าจะอยู่ที่กพร ไปประชุมเนี่ยก็ดูว่าหลังจากวันที่1เนี่ยก็จะมีการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับ เขาก็เน้นไปที่ว่าจงใจขัด นะหมายเรียกของเจ้าพนักงานนะครับคดีอาญาร้ายแรงเกิน3ปีขึ้นไปตามวิอาญามาตรา66นะแล้วก็นะ ไม่มาตามนัดอะไรต่างๆปฏิเสธอำนาจสอบสวน นะมีพฤติการต่างๆทำให้เชื่อว่ารู้อยู่แล้วว่ามีหมายเรียกรู้วันนัด ทนายก็ไป เดินทางไปยังสน.เตาปูนต่างพฤติกรรมต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนกันยาวเลยนะคำร้องนะครับเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับบิ๊กโจ๊กสมมุติว่าพี่โจ๊กแกไม่มาแต่ถ้าพี่โจ๊กมาแกก็มารับทราบข้อกล่าวหา นะครับและคราวนี้ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้เปรียบเพราะว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอาญาทุจริตเนี่ยมันชัดเจนเลยว่า นะการสืบสวนชอบ การออกหมายจับชอบการออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กชอบการสอบสวนมันชอบคือมันจะมีคำพิพากษาของศาลอาญาทุจริตกลางเนี่ยประกอบ มันจะทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นต่อตรงนี้นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมานะเพราะฉะนั้น พนักงานสอบสวนก็เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าศาลจะออกหมายจับได้ถ้าสมมติพี่โจ๊กไม่มารับทราบข้อกล่าวหาอันนี้ก็เป็นรายงานความคืบหน้า จากผมเนี่ยนะฮะผมก็จะมาคอยติดตามหาข่าวแหล่งข่าวผมเนี่ย นะแต่ผมไม่ได้เอาข่าวมาจากตำรวจนะเอาข่าวมาจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิด ใช้แบบนี้แล้วกัน นะครับนะก็จะนำมารายงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือประมาณนี้ เรื่องคดีฟอกเงินนะครับนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะส่วนคณะกรรมการปปช.จะมีการทบทวนมติ คืนสำนวนบิ๊กโจ๊กที่อยู่กับปปช.หรือไม่ก็เร็วๆนี้น่าจะรู้นะเขาก็มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ดูนะฮะ นะข่าวลือบางข่าวก็บอกว่าจะคืนให้บางข่าวก็ไม่คืน นะครับก็ดูกันต่อไปว่า จะคืนสำนวนจากปปช.มาให้ตำรวจทำหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความ สนใจของพี่น้องประชาชน